สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เบียร์ Brief กับผมธนงขันทองครับ นายแอนโทนี สการามุชี อดีตผู้อำนวยการสื่อสารของทำเนียบขาวนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของ Skybridge Capital ซึ่งเป็น hedge fund นะครับกำลังเตรียมตัวนะครับที่จะตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะลงทุนในบิตคอยน์นะครับหรือว่าเงินคริปโตนะครับทั้งนี้หลังจากที่เงินบิตคอยน์และเงินคริปโตอื่นๆนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาบูมมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิตคอยน์นะครับทำราคาสูงเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับทำให้นักลงทุนประเภทสถาบันเริ่มกลับมาให้ความสนใจกับบิตคอยน์และเงินคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับโดย Skybridge Capital นะครับซึ่งกำลังบริหาร เม็ดเงินลงทุนทั้งหมด สามพัน ล้านเหรียญนะครับจะเจียดเงินออกมาแบ่งเงินออกมา สามร้อยสิบ ล้านเพื่อที่จะลงทุนในบิตคอยน์นะครับถึงแม้ว่านักลงทุนทั่วไปยังมองว่าราคาของเงินคริปโตหรือว่าบิตคอยน์มีความผันผวนสูงนะครับมีความเสี่ยงและนอกจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางการต่อไปจะมีการควบคุมเงินคริปโตมากน้อยอย่างไร แต่ว่าก็เป็นพัฒนาการที่น่าสนใจครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงพันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ